สวัสดีครับทุกคนวันนี้มีขวานมาเสนอขาย2เล่มนะครับผม เป็นขวานเครื่องมือนะ รู้จักกันดีนะครับผม แจ้งราคาก่อนเลยนะ ให้ดูก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยแจ้งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่ดู ฟังผมเล่าเลยนะครับเพราะว่าผมจะบอกว่าเล่มนี้ผ่านการใช้งานมา1ครั้งนะครับและผมรับคมให้ใหม่เมื่อสักครู่นี้นะครับผม คือมันก็มีร่องรอยการใช้งานนั่นแหละนะครับเจ้าของบอกใช้ครั้งเดียวแล้วเหมือนกับเขาพยายามจะทำความสะอาดขัดมาก็จะเป็นรอยนะครับผม ตาขวานก็คืองานเครื่องมือยี่ห้อนี้น่าจะอยู่กลุ่มทางสวีเดนนะแต่ด้วยว่าความละเอียด ไปเท่ากับพวก Hultafors ไหมไม่นะครับผมแต่เรื่องของเหล็กเรื่องของไม้ แต่เรื่องของเหล็กของไม้เนี่ยโอเคนะครับแล้วก็อยู่ในราคาเกรดใช้งานจริงๆนะครับผมเพราะฉะนั้นความสวยงามก็เลยอาจจะไม่ได้ไปเท่ากับพวก Hultafors แต่ราคาต่างกันเยอะมากนะครับเพื่อนๆมาดูก่อนนะเขาทดลองใช้มาแล้วแสดงว่าหัวขวานไม่หลุดแน่มีการใส่หมุดย้ำที่ตาขวานมานะครับเป็นท่อแล้วก็ มีลิ่มเสียบอัดไม้นะครับผม ก็ลักษณะ ด้ามเนี่ยนะครับเป็น ทรงเดียวกับกลุ่มขวาน Hultafors เลยนะครับผมไม้ก็เป็นไม้ชนิดเดียวกันนะครับแต่ว่าลายไม้ มันอาจจะไม่สวยมีกระดำกระด่างนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ บีบอัดมานะครับ พูดถึงหัวขวานนะบีบอัดมายังไงก็ อย่างนั้นเลยไม่ได้มีการขัดหรือลงสีให้มันสวยงามนะครับ มาดูคมที่ผมรับคมให้ใหม่มันประมาณไหนคือมันจริงๆผมลองกรีดกระดาษแล้วล่ะเนี่ยมันก็ คือก็อยู่ในเกณฑ์ใช้งานได้ไม่ใช่เป็นคมมีดโกนนะครับผมเพราะว่าคมค่อนข้างหนา นะครับเห็นไหมนะ น่าจะ600กรัมนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม พอดีไม่ได้เอาตาชั่งมา เปียก ฝนตกมาอีกแล้วความชื้นนะครับ เดี๋ยวเอากระดาษใหม่ กระดาษใหม่เผลอๆก็ไม่ได้พอจะกรีดให้คนอื่นดูมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับแต่พอทำเองเนี่ย คนเดียวเนี่ยเนียนนะครับ เฮ้ย อ่ะดูนะครับ ผมว่ามันได้นะเมื่อกี้ผมลองอันนี้นะครับเข้าแล้ว เนี่ยนะครับแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ จังหวะระยะเฉือนมันน้อยนะครับผมเนี่ยนะครับผมก็คือก็ได้แหละนะครับ ราคานะเพื่อนๆไปเช็คใน Shopee Lazada ได้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ 2,300 บาทนะครับมีค่าส่งอีกก็ 40-50 ที่ถ้า 2,350 นะครับลดไป500 บาทก็เหลือ ตีถ้า 2,300 ลดไป500 ก็เหลือ 1,800 บาทนะครับ รวมส่งแล้วนะครับ 1,800 บาทนะครับมีซองด้วยนะครับ เดี๋ยวผมปิดซองให้ดูนะครับซองมันก็ไม่ได้แข็งแรง คือมันแค่ป้องกันคมนะครับ แต่ซองเขาทำมาดีกว่าของ Hultafors นะเพราะมีตรงนี้มาให้ด้วยเดี๋ยวผมจะวัดความยาวให้ดูนะครับ เมื่อกี้แจ้งไปเท่าไหร่นะ 1,800 ใช่ไหม น่าจะ26 นิ้วนะมาตรฐานเขา อ๋อ15 นิ้วโทษทีไม่ใช่26 26นั่นขวานใหญ่นะครับ15 นิ้วนะครับผมจากตรงนี้เลยนะมาถึงด้ามเนี่ยครับ15 นิ้วนะครับ คมขวาน3 นิ้วไหม นะครับคมขวาน3 นิ้วนะครับผม ก็ ปกตินะครับไซส์ปกติ กับของ Hultafors นะครับก็เป็นขวานใช้งานนะ 1,800 ถ้า Hultafors มันจะประมาณ 3,600 แล้วนะครับ ก็แพงกว่าเท่านึงอะนะครับ แต่อยู่ในน่าจะโซนประเทศสวีเดนเหมือนกัน นะโอเคผมเก็บแจ้งราคาแล้วให้ดูแล้วนะครับคมให้ดูคมอีกทีหนึ่งนะ ไม่ได้มีความเสียหายอะไรนะครับผมรับให้ใหม่แล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้รับแบบเฉียบเหมือนมีดโกนนะครับ อันนี้ก็อีกเล่มหนึ่งขวานเครื่องมือเหมือนกันนะครับราคาล่าสุดเลยที่เช็คก็คือ 3,988 บาทมีค่าส่งอีกตีละ 4,000 นะครับโคตรใหญ่โคตรหนักนะครับ เป็นขวานผ่าแยกนะ เดี๋ยวผมให้ดูที่โอ้ย ดูลักษณะ ของ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวป้องกันของเขาเนี่ยเป็นพลาสติกมาอย่างดีเลยนะครับแข็งนะครับวิธีเอาขวานออกก็หมุนเปิดปุ๊บ ใหม่กิ๊กเลยนะครับยังไม่เคยใช้งานนะครับดูนะครับผม มันเป็นขวานผ่าแยกเพราะว่าดูลักษณะของ คมขวานนะครับมันจะบานออกอย่างนี้ใช่ไหมครับเวลาผ่าแยกไม้อันนี้ไม่ใช่ขวานโค่นนะครับเป็นขวานผ่าแยกนะครับถ้าผ่าแยกไม้ปุ๊บไม้มันก็จะกระจายออกนะครับหรือว่าใครจะบ้าพลังเอาไปลองโค่นก็ได้เหล็กหล่อทั้งแท่งนะครับผม แล้วก็เป็นด้ามยางนะครับโอ้หนัก มือหนึ่งสั่งมาเลยนะครับ 3,988 บาทมีค่าส่งก็ตก 4,000 นะครับ เล่มนี้ก็ลดไป500อันนี้500ป่ะ เมื่อกี้น่าจะใช่นะ 1,800 จาก 2,000 กว่าบาทลดไป500เหลือ 1,800 เล่มนี้จาก 4,000 ผมก็จะใช้ตัวเลขกลมๆนะ 4,000 ลดไป500ก็เหลือ 3,500 บาทรวมส่งนะครับผม 25 นิ้วนะครับ ส่วนคมขวานน่าจะ3เกือบ4นิ้วเพราะมันจะใหญ่กว่านะครับ น่าจะขาด4นิ้วไปประมาณเอามาใกล้ๆดีกว่าให้เห็น จะได้ไม่เป็นการ อึ๊บ3นิ้วครึ่งนะครับผม ดูดีๆก็เกือบ4นั่นแหละแต่ตีตั้ง3นิ้วครึ่งแล้วกันนะครับ ไม่รู้จะรีวิวอะไร เพราะว่ามัน ไม่มีอะไรให้ต้องรีวิวมันเป็นของใหม่นะครับผมดู ใหญ่ๆเลยนะครับ ถ้าใครชอบก็ ทักทายมาเดี๋ยวส่งให้นะครับ ต้องขออภัยนะอาจจะต่อไม่ได้มากแล้วนะครับเพราะว่ามันใหญ่หนักค่าส่งแพงนะครับถ้าผมส่ง EMS ก็น่าจะไหลน่าจะเป็นร้อยนะครับผมก็คือรวมค่าส่งให้อยู่ในนั้นแล้วนะครับอันนี้นะ ถูกกว่า สั่งใน แอปทั่วๆไป500แล้วนะครับผมเผื่อใครอยากจะได้เอาไปใส่รถไว้นะครับเวลาไปแคมปิ้ง ก็ได้นะครับ โอเคก็จบเลยไม่รู้จะรีวิวอะไรนะครับอ๋อ นี่ แข็งแรงแน่นอนนะครับเพื่อนๆ สบายใจได้นะ ยี่ห้อ Milwaukee นะครับผม เก็บก่อนอันตรายขวานนี่มันอันตรายนะ <coughs> ถ้าคมมันร่วงโดนเท้าหรือโดนนิ้วโดนอะไรเนี่ยครับ <coughs> มันไม่ใช่แค่บาดเหมือนมีดนะมันมีโอกาสที่จะแบบ ขาดเลยด้วยความน้ำหนักของหัวขวานนะครับ ก็ให้เห็นทั้งสอง อันนี้โอเคแค่นี้แหละ <coughs> อันนี้คือเบอร์ติดต่อนะครับผมเผื่อใครสนใจนะเพราะบางที FC แกมองไม่ค่อยเห็นเบอร์นะครับโทรศัพท์มันเล็กนะครับก็ว่าติดต่อยากนะครับอ่ะเอาให้ดูใกล้ๆแล้วนะครับ ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณเพื่อนๆนะที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานนะครับบอกราคาอีกทีนึง 2,300 รวมค่าส่งแล้วลองไปดูใน Shopee ได้นะครับน่าจะประมาณนี้ค่าส่งค่าอะไรค่าขวานเนี่ย 2,300 ผมลดไป500ก็เหลือ 1,800 รวมส่งให้นะครับผมอันนี้ 4,000 นะครับผมก็ลดไป500เหมือนกันเหลือ 3,500 นะครับรวมส่งนะครับผม จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ